การผูกติดด้วยความเพลินข้าแต่พระองค์ผู้เจริญด้วยเหตุเพ่งเท่าไรหนอภิกุจึงชื่อว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองพระเจ้าข้ามิคชาละรูปทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยตาอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ถ้าหากว่าพิกุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นเมื่อพิกุเพลิดเพลินปร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นอยู่นันทิย่อมเกิดขึ้นเมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะย่อมมีเมื่อสาราคะมีอยู่สัญโยคะย่อมมีมิกชาละภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองมิกชาละเสียงทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยหู อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ถ้าหากว่าพิกขุย่อมเพลิดเพลินปร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งเสียงนั้นเมื่อพิกขุเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งเสียงนั้นอยู่นันทิย่อมเกิดขึ้นเมื่อนันทิมีอยู่สาราคะย่อมมีเมื่อสาราคะมีอยู่สัญโยคะย่อมมีมิชาละภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองมิกชาละกลิ่นทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยจมูกอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใกล้เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ถ้าหากว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลิน ร่ำสรรเสริญสยบโมเมาซึ่งกลิ่นนั้นเมื่อพิกุเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบโมเมาซึ่งกลิ่นนั้นอยู่นันทิย่อมเกิดขึ้นเมื่อนันทิมีอยู่สาราคะย่อมมีเมื่อสาราคะมีอยู่สัญโยคะย่อมมีมิกชาละ พิกผูผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองมิกชาละรถทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยลิ้นอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใกล้เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด มีอยู่ถ้าหากว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งรถนั้นเมื่อพิกุเพลิดเพลินปร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งรถนั้นอยู่นันทิย่อมเกิดขึ้นเมื่อนันทิมีอยู่สาราคะย่อมมีเมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะย่อมมีมิกชาละภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองมิกชาละโทภทพธาทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยกายอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใกล้เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ถ้าหากว่าภิกุย่อมเพลิดเพลินพราำสรรเสริญสยบโมเมาซึ่งโปตภะนั้นเมื่อภิกุเพลิดเพลินปราำสรรเสริญสยบโมเมาซึ่งโปตาภะนั้นอยู่นันทิย่อมเกิดขึ้นเมื่อนันทิมีอยู่สาราคะ ย่อมมีเมื่อสาราคะมีอยู่สัญโยคะย่อมมีมิกชาละภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองมิกชาละทำทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยมโนอันน่าปรารถนา น่ารักใกล้น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใกล้เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ถ้าหากว่าพิกขูย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งทรรนั้นเมื่อพิกขูเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งทรรนั้นอยู่นันทิ ย่อมเกิดขึ้นเมื่อนันทิมีอยู่สาราคะย่อมมีเมื่อสาราคะมีอยู่สัญโยคะย่อมมีมิกชาละพิกขผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองมิกชาละ ภิกุผู้มีปกติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ถึงจะเสพเสนาสนะอันเป็นป่าและป่าทึบซึ่งเงียบสงัดมีเสียงรบกวนน้อยไร้ซึ่งลมจากผู้คนควรเป็นที่ทำการอันสงัดของมนุษย์สมควรเป็นที่หลีกเร้นเช่นนี้แล้วก็ตามถึงอย่างนั้นภิกขุนั้นเราก็ยังคงเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเพราะว่าตันหานั่นแหละเป็นเพื่อนสองของพิกุนั้นตันหานั้นอันเขายังละไม่ได้ดังนั้นพิกุนั้นเราจึงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองข้าแต่พระองค์ผู้เจริญด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอภพิกุจึงชื่อว่า เป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวประเจ้าข้ามิคชาละรูปทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยตาอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใกล้เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ถ้าหากว่าภิกขุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นเมื่อพิกุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นนั่นแหละนันทิย่อมดับเมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มีเมื่อสาราคะไม่มีอยู่สัญโยคะย่อมไม่มีมิกชาละ พิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวมิกชาละเสียงทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยหูอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุไม่เพลิดเพลินไม่พร,ร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งเสียงนั้นเมื่อภิกุไม่เพลิดเพลินไม่พร,ร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งเสียงนั้นนั่นแหละนันทิย่อมดับเมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มีเมื่อสาราคะไม่มีอยู่สัญโยคะย่อมไม่มี มิกชาละพิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวมิกชาละกลิ่นทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยจมูกอันน่าปราตถนาน่ารักใครน่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร้ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ถ้าหากว่าภิกขุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งกลิ่นนั้นเมื่อภิกขุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งกลิ่นนั้นนั่นแหละนันทิย่อมดับเมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่สัญโยคะย่อมไม่มีมิกชาละพิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวมิกชาละรถทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยลิ้นอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกําหนัดมีอยู่ถ้าหากว่าภิกขุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบโมเมาซึ่งรถนั้นเมื่อพิกขุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบโมเมาซึ่งรถนั้นนั่นแหละนันที่ย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มีเมื่อสาราคะไม่มีอยู่สัญโยคะย่อมไม่มีมิกชาละภิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวมิกชาละโหตภาพทั้งหลาย ที่จะรับรู้ได้ด้วยกายอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ถ้าหากว่าภิกขุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งโพธพภะนั้นเมื่อภิกขุไม่เพลิดเพลิน ไม่ปร่ำสรรเสริญไม่สยบโมเมาซึ่งโพตภะนั้นนั่นแหละนันทิย่อมดับเมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มีเมื่อสาราคะไม่มีอยู่สัญโยคะย่อมไม่มีมิขชาละภิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวมิกัจาละทำทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยมโนอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ถ้าหากว่าภิกขุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบโมเมาซึ่งทรรนั้นเมื่อพิกุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัมเมาซึ่งทรรนั้นนั่นแหละนันทีย่อมดับเมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มีเมื่อสาราคะไม่มีอยู่สัญโยคะย่อมไม่มีมิชาชลา ภิกุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวมิกชาละภิกุผู้มีปกติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้แม้จะอยู่ในหมู่บ้านอันรักคนไปด้วยภิกขุภิกุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชามหาอมาตย์ของพระราชา เดรตีสาวกของเดรตีทั้งหลายก็ตามถึงอย่างนั้นภิกุนั้นเราก็ยังคงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเพราะว่าตัณหานั่นแหละเป็นเพื่อนสองของภิกุนั้นตันหานั้นอันเข่าละได้แล้วดังนั้นภิกุนั้นเราจึงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว